สวัสดีค่ะ อีฉันนางติ้ง สีหวงศ์ อยู่บ้านเลขที่ 98 หมู่ 2 ตำบลนครชุม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เป็นเจ้าของโฮมสเตย์บ้านป้าจงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวป้าอีพาเดินชมบ้านค่ะ แล้วค่ะ นักท่องเที่ยวมาถึงก็ล้างมือตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มาวัดไข้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เจลล้างมือตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาลงทะเบียนตรงนี้ค่ะ ก่อนที่จะขึ้นข้างบนค่ะ เชิญค่ะ นี่เป็นระเบียงพักสำหรับต้อนรับแขก ต้อนรับนักท่องเที่ยว ชมบรรยากาศรอบข้างเนี่ยค่ะ มีผลไม้ มีอาหารว่างไว้ให้นักท่องเที่ยวทานได้เลยค่ะ ชมบรรยากาศรอบข้างนี้ได้เลยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ อันนี้เชิญ มุมนี้เป็นตู้ยาสามัญประจำบ้านอยู่ตรงนี้ค่ะ เกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วย ตู้ยามีอยู่ตรงนี้ค่ะ มียาแก้แพ้ มียาแก้ปวดท้อง มียาลดไข้ มีพลาสเตอร์ปิดแผล มีผ้า มีน้ำมันนวดกล้ามเนื้อ มีแอลกอฮอล์ มีน้ำยา มีน้ำผ้าพันแผลด้วยค่ะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ฉุกเฉิน ถ้านักท่องเที่ยวเกิดอุบัติเหตุหรือบาดเจ็บก็โทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ อันนี้เบอร์เจ้าของบ้าน เบอร์ป้าจงค่ะ แล้วก็เบอร์คุณหมอพิจน หมอกันนิกาค่ะ แล้วก็รถฉุกเฉินก็มีค่ะ อันนี้เป็นที่นอน เป็นห้องที่นอนที่นักท่องเที่ยวมาพักค่ะ แต่บ้านหลังนี้มีทั้งหมดสามห้องค่ะ ของเจ้าของ อันนี้ห้องนึงสำหรับของนักท่องเที่ยวมาพักค่ะ อันนี้ห้องที่สองค่ะ ก็ตอนนี้บ่ได้ปูที่นอนไว้ค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวบ่มีมาพักค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นห้องพักที่นอนของเจ้าของบ้านค่ะ อันนี้ห้องครัว ห้องครัวค่ะ เพราะถ้านักท่องเที่ยวสามารถมาทำกับข้าวทานกินเองก็ได้เลยค่ะ อันนี้กาแฟก็มี โอวัลตินก็มีค่ะ สำหรับไว้ให้นักท่องเที่ยวมาทานได้ค่ะ บ้านป้าจงก็มีห้องน้ำอยู่สองห้องค่ะ มีห้องธรรมดากับห้องชักโครกค่ะ มีน้ำอุ่นหมดทั้งสองห้องค่ะ โฮมสเตย์บ้านป้าจง ขอจบการนำเสนอการชมบ้านแค่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ